จันทร์ประสิทธิ์ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ภายใต้โครงการการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ในสถานศึกษา ที่ผ่านมา สี่ หน่วยงานได้ร่วมกันศึกษาแนวทาง และบริหารจัดการพลังงาน การอนุรักษ์พลังงาน รวมถึงนวัตกรรมอื่นๆ ที่สามารถปรับใช้อย่างมีประสิทธิภาพในสถานศึกษา ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA มุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีด้านพลังงานทดแทน ตามนโยบายของรัฐบาลที่สอดคล้องกับกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งได้ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ในสถานศึกษา ซึ่งจะเป็นต้นแบบการอำนวยความสะดวก ด้านการบริหารจัดการพลังงาน Energy Management System การติดตั้งระบบผลิตพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคา Solar Rooftop แบบผลิตใช้เอง หรือบนพื้นดิน Solar Ground Mount